ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง JibJib Channel นะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมีคำถามนะครับ จะมาถามพี่ๆในที่ทำงานและก็เพื่อนๆนะครับ ตอนผมลงทะเลมาใหม่ๆนะครับ ลงมาทำงานที่ทะเลในใหม่ๆ ผมได้ยินคำอยู่คำหนึ่งนะครับ เป็นคำนี่ เป็น10 กว่าปีแล้ว เขาบอกว่าคำคำนี้ แปลได้หลายอย่างแล้วแต่คนจะคิดนะครับ ผมก็ยังคาใจอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับว่า คำว่าควายทะเล ควายทะเลหมายถึงอะไรนะครับ เราไปฟังคำตอบกันครับ ไปฟังว่าคำนิยามของแต่ละคนนะครับ ว่าควายทะเล มันหมายถึงอะไรกันนะครับ ไม่ดราม่านะครับ ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ
สบายดี
เคยได้ยินคำนี้ไหม
อะไร
ควายทะเล
อ๋อ ไม่เคยได้ยินนะครับผม สบายสบาย
เคยได้ยินไหมหน้าตามันเป็นยังไงควายทะเล
ลองหันกล้องไปฝั่งนู้น <laughs> อยากรู้
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลือครับ
ชื่อลือน้องลือ <laughs> น้องลือลงมาทำงานทะเลกี่ปีแล้วครับ
11 ปีแล้วครับ
11 ปีแล้ว
ครับผม
เคยได้ยินคำนี้ไหม
คำว่า
ควายทะเล
อุ้ย แรงว่ะ
ได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ เคยได้ยิน
คิดว่าควายทะเลมันหมายถึงอะไรหรือว่าแปลว่าอะไรในนิยามของเราอ่ะ
ควายทะเล
ใช่
สองขาไม่มีเขา
ของขาไม่มีเขา
ใช่
ถ้าจะตั้งใหม่ แบบสวยๆน่ารักนี่จะตั้งว่าอะไร
<laughs> อะไรวะ พิกเกิล
<laughs> ไม่เกิน ควายทะเลคืออะไรครับอีท
อ๋อก็เห็นถือกล้องอยู่ครับ
<laughs> ควายทะเลคืออะไรครับ
ควายทะเลในความคิดผมก็คือคนที่ใช้แรงงานหนักมากหนักมากหนักมากครับ แต่กลับบ้านไปปรากฏว่า ต้องไปทำงานต่ออีกซักผ้าหุงข้าวล้างจานเงินก็ไม่ได้ใช้ ควายทะเลชัดๆ
ถ้าจะบอกว่าควายทะเลเป็นอะไรน่ารักน่ารักเนี่ยจะเปลี่ยนคำว่าควายทะเลเป็นอะไร
ถ้าเปรียบควายทะเลเป็นคำน่ารัก ก็คงเป็นหมีแพนด้ามั้งครับ
มีแพนด้า
ครับผม
โอเคครับ
Come on.
ควายทะเลคืออะไรครับ
ก็นั่งอยู่นี่ไง นั่งอยู่นี่ไง นั่งอยู่นี่ไง
พี่จอนควายทะเลคืออะไรครับพี่
ควายทะเลเหรอครับ
พี่จิ๊บ ตอบไงดีวะ
ควายทะเลก็กูนี่แหละ เอานับด้วย
หนึ่ง สอง สาม
กูนี่แหละ